เฮ้ยเก๋าเหรอ
พวกลูกกระจอกเวลาผมเป็นเงินเป็นทองโอ้ใหญ่ไปจากไหนอยู่เฉยๆก็โทรมาบ้าหรือเปล่าหรือจะมีเรื่องเลยล่ะ
จะมีเรื่องก็ได้
เฮ้ยเงินยังไงเงินน่ะเฮ้ยเก๋าอ่ะ ตำรวจโอ้โหตึงๆเลยตำรวจ โอเค ตำรวจตึงกันไปสามคันไปทางรถไฟเฮ้ยมันมาจากไหนไม่รู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
โอ้ปูนสิบห้าถุง
ใช่เหรอ
หายแล้วพี่
โอเคโทรศัพท์มาครับผม
ครับ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ลุงผักมา
ใช่ครับผม
พอดีว่าธุระจะคุยด้วย
อยากคุยกับผมนะครับเอาดิว่าไงครับ เวลาผมไม่ค่อยมีเยอะนะครับผมเวลาผมเป็นเงินเป็นทองอ่ะ
ได้ครับมาเจอผมเลยครับผมส่ง location ให้ครับ
โอเคอะไรโอ้ใหญ่ไปจากไหนอยู่เฉยๆก็โทรมาให้เราไปหาด้วยไอ้พวกลูกกระจอก เจอหลาดกลาง
อยู่หลัดกลางอยู่หลัดกลาง
เอ้ยตามมาตามมา มี
โอ้
มีสายไม่ระบุชื่อโทรมา
ลุยลุง
เก๋ามากเลยโทรมาแล้วไม่ บอกให้เราไปหาเนี่ยไม่งานใหญ่วิไม่ไปนะบอกก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก๋าว่ะเก๋าว่ะ ไอ้พวกนี้เก๋าว่ะดูรถเหลืองโอ้โห รถอยากได้เลยนะ
ชุดผมเท่ปะ
เฮ้ยเชี่ยว โอ วี พี ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ไอ้เหมือนจังวะ เพิ่งเห็นแล้วเนี่ยโคเจโร่เหมือนเกินไป
อันนี้ลูกผักจริงป่ะครับ
ใช่ครับว่าไงครับมีมีเรื่องอะไรคุยกับผมผมมีเวลาไม่เยอะนะครับเรื่องไม่ใหญ่ผมไม่คุยเว้ย
พอดีว่าชื่อเสียงคุณมันดังก้องฟ้าว่าคุณทำงานดำได้เก่ง
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว ดูตาผมก่อน
ตาคุณง่วงมากเลย
ไม่ใช่ตามีเลือดแตกอยู่ <laughs> ไม่ใช่ง่วง
มีข้อเสนอให้คุณรับป่ะครับ
ว่ามาเลยได้หมด
ผมต้องการสายไฟสักประมาณยี่สิบเส้นนะครับ
ยี่สิบเส้นไม่ซื้อผ่านทวิตอ่ะ
เอาผมเห็นคุณโหดเนี่ยผมจะลองฝีมือ
โอ้ยี่สิบเส้นเอาไงคุณ
จอก
จะ ถ้าผมไม่เอาคุณอยากได้สายไฟสดๆแบบใหม่ๆเหรอ
ใช่ครับแบบเคลือบทองอะไรก็ได้
อ๋อไปเอาโอเคลองดูเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมเอาเอายี่สิบเส้นเหรอเท่าไหร่อ่ะ
ไม่คุณห้าหมื่น
เฮ้ยบ้าบ้าหรือเปล่าไอ้ห้าหมื่นเอาจริงเปล่า
ครับ
อ๋อโอเคได้ดิห้าหมื่นโอ้ราคาดีเนี่ยถือว่าโอเคก็ได้แต่ถ้าเป็นผมเป็นสายไฟที่มาจากผมมันจะราคาแพงหน่อยอย่างนี้แหละ
ได้ครับ
โอเคพอไหม
ผมมาจำคุณหนึ่งหมื่นก่อนแล้วก็ได้
ไม่ครับมันจำสองหมื่นห้าครับ
ได้ครับผมให้สามหมื่น
อ้าวก็ดีดิ
เอามาดิ
มาดิ
แป๊บนึงครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ถ้าคุณโดนจับมาคุณจะสาวมาถึงผม
ฮะ
ถ้าคุณโดนจับมาคุณจะสาวมาถึงผมนะ
ไม่ไม่หรอกเรามืออาชีพพอเว้ย
ถ้าคุณสาวมาถึงผมได้มีเรื่องกันแน่
อ้าวหรือจะมีเรื่องเลยล่ะ
จะมีเรื่องก็ได้
มีเรื่องก็ได้นะครับ
ใจเย็นก่อนครับ
เอาดิ
ผมว่า
เอาเลยไหมมีเรื่องเลยไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเด็กๆเอาดิเงินเงินยังไงเงินน่ะรอมาจำอยู่นะ
รถนี้
ได้ครับผม
โอเคเยี่ยมมาก good let's go รอจะรอไหนจะโทรหา
ได้ครับเดี๋ยวผมส่ง
โหตำรวจเจ็ดยังไงก็มา <laughs> เอ้า ปิดหมดว่ะ
ไม่มีสายไฟ
เฮ้ยไม่มีสายไฟวะ โอเค
ลุงผมจกอยู่
อืมใจเย็น
มีอยู่กับตัวหลายๆอันนี้โดนหนักอยู่นะ
ไม่กลัวหรอกลุงไม่มีใครมาจับเราได้หรอก
อันนี้ทำแล้วใช่ป่ะยืนเยี่ยวหรืออะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เร็วๆขึ้นรถดิ โอ้โหแขนหายไปไหนอะแขนอะพิการซะแล้ว ได้ได้ได้
ลุงนอน
ง่วงนอนมันไม่ไปนอนอ่ะ
ไม่เป็นไรแข็งแรง มันเรียกตำรวจอยู่ โอเค อ่าตำรวจไม่ค่อยว่างกันโอเคดีละตำรวจมาแล้ววิ่งหนีไหม วิ่งหนีได้ปะผิดกฎปะ ไหนคนไหนตำรวจนี่เหรอตำรวจ เอาไงดิต้องไปรับไปไปไปรับ
สวัสดีครับตำรวจสวัสดีครับตำรวจ
มาเดี๋ยวมาขึ้นรถดิ ไม่ขึ้นรถตำรวจนะ
ทำอะไรอ่ะ คิดมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยท้อเอา
นี่ก็แม่นเกิน
ดอกเดียวอยู่เลยเหรอ
เอาแล้ว
ได้
แตกแล้ว อ่าบิน โอเค ไม่ถึงวะ
ได้
ได้อยู่อ่ะ จะยังไงต่ออ่ะเอาลองดูอันนี้ ฮึบอาชาย ยึกโอเคไปทางรถไฟอ่ะตำรวจเลยตำรวจเลยตำรวจเลย
มึงใครเนี่ย
ตำรวจเลยตำรวจเลยไปดิเรา อันนี้เราทำยังไงเราเราเอาเอาของทิ้งก่อนไหม คุณโดนจับไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแหกคุกให้ ดีมากรอบนี้เยี่ยม
ไม่เห็นแล้วหรอก ไม่เห็นมีใครจับเราได้สักคน
โอ้ตำรวจตำรวจเบาอ่ะตำรวจเมืองนี้
เหมือนเราขับ
ตำรวจเมืองนี้เบา
เหมือนเราขับรถเล่น
ไป เฮ้ย อ่า let's go อ่าลง
ไม่ตายเหรอ
ตายเลย คนนึกว่าจะให้ลงก่อน
ตายเฉยตายไปแล้วลูกน้องกู มาแล้วไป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  ปาจิโร่ พอไหมปาจิโร่ มาแล้วเดี๋ยวตำรวจมาทุกคน
ว่าไงนะครับ
สภาสภาสภา สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลย ว่าดีดีอะไร โอ้ ตำรวจตึงๆเลยดิตำรวจโอ้โหตึงๆเลยตำรวจ บอกสะพงสภา นั่นแหละโอ้มาไม่ทันมาไม่ทัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย งงแน่งงแน่นอนงงแน่นอน เอ้ามาจากไหนดิเอ้า เฮ้ยมันมาจากไหนไม่รู้ ฮะ หุยเอ๊ะ เหินสวยเว้ยไอ้ตำรวจเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะมายิงเราด้วย เอ้ยไม่ได้หรอกไอ้น้องเฮ้ยชิดว่ะเฮ้ยโอ้ยเขารถเขาเร็วรถเขาเร็วเดี๋ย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 วอะไรสามคันน่ะ เฮ้ย ตำรวจตึงกันไปสามคันบ้าหรือเปล่าโอ้โหยืนไม่ได้ โอ้ย ยังไงนี่พี่กินกับตัวยันโอ้โหสองอันว่ะโดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงน้ำก่อนก็ได้ลงน้ำก่อนก็ได้ เหินเล็กมีเหินเล็กไหมอาจารย์ตัวเอง
มอบตัวก็เถอะครับโทษหนักจะได้เป็นเท่าเดิม
อะไรนะ เอายังไงบอกนะ แบกศพไปด้วยตัวหนึ่ง ไปทางไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ จะไปไหนกันอ่ะ
เอ้ย
ขออนุญาตจับกุมตัวครับ
โอ้หัวทุเรียน มอบตัว
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ไม่ได้
ไม่มีครับไม่ให้ครับ
ไม่ให้คนได้ไหมอ่ะ
ผมเลือกได้ไหม
ขอค้นได้ไหมครับขอ
มีแต่ยาดมอ่ะยาดมกับยาลม
ขอดูหน่อยนะครับ
ไม่รู้ผมหลับอยู่
ซื้อยาดมไหมครับ
โอ้สายไฟหนึ่งเส้น
อุ้ยเยอะจัง
เยอะมากเลยครับ
แค่เส้นเดียวลากกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหตำรวจโอ้โหทำเกินเหตุปะเนี่ยโอ้โหมากันเยอะเลยแค่สายไฟเส้นเดียวเอง
สายไฟบอกหลบหนีนะครับ
ไม่หลบคุณก็จับไปดิ ตำรวจ
คุณคุณพี่พี่เสื้อทองไปไปยืนตรงนู้นได้ไหมครับเดี๋ยวบินเข้าตัว
อ๋ออ๋อโอเคครับ
ขออนุญาตเร็วนะครับ
โคจิโร่รัน
วิ่งไปไหนเนี่ย ตำรวจปลดล็อกประตูให้หน่อยครับ
พี่พี่พี่หัวแดงมายืนตรงนี้ได้ไหมครับ
เฮ้ยผมหัวส้ม
เออโอเคครับหัวส้ม
ฝากฝากตามคุณหมอให้หน่อยนะครับ
เฮ้ยเพื่อน มันนอนอะไรตรงนี้นอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ผมร่วงครับลุงอ้าวหายไปแล้ว โคจิโร่ไปแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจทำครับพอดีผมเห็นเขากำลังทำงานผมก็เลยไปเดินไปดู
อ๋อครับ
จริงครับ
ผมโดนจ้างมาครับ
จริงครับจริงครับเขาบังคับลุง
ใครใครใครเป็นคนจ้างครับเนี่ย
ถ้าคุณสาวคนหนึ่งผมได้มีเรื่องกันแน่
คนหัวฟ้า
หัวฟ้า
หัวฟ้าจ้างมาครับพอดีผมเห็นเพื่อนเขาผมก็เลยติดรถมาด้วย
อ๋อครับ
ถ้าถ้าเป็นกระบวนการอย่างนี้ก็ต้องต้องขึ้นศาลไหมฮะอย่างเงี้ยก็ต้องมีมีตัวตัวนำตัวตามหรือเปล่า เป็นกระบวนการอย่างเงี้ย
ใช่ต้องสืบทอดไป
จริงถ้าอย่างเงี้ย
ต้องซักทอดกันไปเรื่อย
หรือจริงๆแล้วคุณเป็นรายใหญ่หรือเปล่า
ผมไม่รายใหญ่ครับผม
โดนยัดของ
ไม่แต่คุณดูจากการแต่งตัวของคุณเนี่ยเหมือนบอสมากเลยนะฮะรู้ไหม
แค่
คุณคุณใส่
ผมติดติดหรูครับติดหรู
แปลว่าคุณก็ต้องมีเงินมากพอที่จะแบบจ้างวานคนอื่นหรือเปล่าเพราะคุณใส่เสื้อกุชชี่หรือเปล่าฮะเนี่ย
อันนี้กุชจีครับ
แม็กกุชจี้ขี่
โอเคครับแถวตลาดนัดผมเห็นไว้ เข้าใจ
แล้วผมจะอธิบายทั้งหมดเองสวัสดีครับโฮคังเงะมินาโตะใช่ไหมครับ
俺に気づいたか
อ่าใช่ครับมินาโตะครับ
ผมให้ปากคำเองลุงผักโดนใส่ร้ายครับคุณแว่นฟ้า
เป็นคุณตำรวจครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับคุณตำรวจพอดีมีคนให้ผมไปทำผมไม่ได้ตั้งใจครับตำรวจ
แล้วคุณทำไมคุณทำไมคุณไม่ปฏิเสธเขาครับ
เขาขู่ครับ
เขาขู่ครับคนเขาหัวสีน้ำเงินครับเสื้อสีแดงเสื้อสูทครับกางเกงสีขาว
หัวน้ำเงินตูดสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาจากคุกเดี๋ยวผมผมพาไปดูตัวคุณตำรวจ
ได้เลยครับอ่างั้นอ่าก่อนอ่าอุ้ย
อันนี้ผมผมผมสารภาพทุกอย่างครับคุณตำรวจเบาๆให้ผมนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะอ่าดำเนินตามอ่าดำเนินตามคดีไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าตลมอสขออนุญาตทำคดีนะครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ครับ
โหปูนสิบห้าถุง
ใช่เหรอ
หายแล้วพี่
อ่าคดีก็จะเป็นหลบหนีกับสายไฟสองเส้นนะครับ
ครับผม
ทั้งหมดจะเป็น สองพัน นะครับจำคุกยี่สิบนาที
เจ็ดพันห้าหลบหนีนะครับ
เอาชิบหายแล้ว
นะครับ
เอาละปูนไปแล้วห้าสิบห้าถุง
ครับผม
คุณตำรวจเอาไปทำไมอ่ะ
ก็ขออนุญาตเจลนะครับ
ครับผมเอาไอ้ตายแล้วไอ้โคจิโร่ไอ้เอ็ดบูธไอ้บูธติดถุงปูนมาทำไมโอ้โหบูธ
บินเข้าไหมครับ
ก็จะเป็นอ่าสองพันยี่สิบนาทีนะครับขออนุญาตเจลครับคุณคุณครับ
ครับผมเฮ้ยไอ้ไอ้บูธโดนปรับ แปดพันอะคุ้มไหมเนี่ยไอ้บูธคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยโดนจับเข้าคุกเลยทุกคนแต่ประเด็นคือไอ้สตีเวนบูธเนี่ยมันพกถุงปูนมาทำไมวะก็ไม่บอกนะครับโดนปรับไปเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้มันเงินที่ได้มาก็หมดไปกับอะไรเงี้ยเออนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราติดคุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชี้ตัวบอกตำรวจนะทุกคนว่ามันอยู่ไหนนะครับผมแล้วก็พาตำรวจไปจับมันดีกว่า <laughs> เราโดนมันต้องโดนด้วยผู้จ้างวานเราโอเคนะฮะเดี๋ยวเราติดคุกก่อนรอนานนะทุกคนโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกัน